สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับ ผมก็อยู่กับผมวานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมินะครับ ก็จะเป็น EP ที่ 167 แล้วนะครับ มีชื่อตอนว่าดราก้อนลอร์ดตอนจบนะครับ ก็ที่ช้านะฮะ พอดีวันนี้ฝนมันตกหนักมากแล้วฟ้ามันแรงมากๆเลยนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยกล้าที่จะทำคลิปนะฮะ เพราะว่ากลัวคอมพังนะครับ ถ้าคอมพังขึ้นมาก็ไม่มีคอมทำคลิปนะครับ แล้วถ้าไฟมันลงผมใส่หูฟังอยู่ ถ้ามันช็อตผมตายทำไงล่ะ นะ โอเค ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเบาๆลงแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนิยายกันดีกว่า การต่อสู้กินเวลาไปประมาณ1วันครึ่ง ทุกคนนิ่งอึ้งจนไม่สามารถพูดอะไรได้ เหตุการณ์ตรงหน้านี้เป็นไปอย่างไม่น่าเชื่อ และในขณะเดียวกันนั้น ผลการต่อสู้ระหว่างดราก้อนลอร์ดฮันซุงและชายไร้ชื่อก็ออกมาเป็นเสมอ สิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นกำลังปรากฏต่อเบื้องหน้าของพวกเขา ได้ยังไง นักบุญหญิงเป็นคนแรกที่พูดขึ้น เธอขยับเข้าไปใกล้พวกเขาอย่างระมัดระวัง ดราก้อนลอร์ดเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของมนุษยชาติ ถ้ามีใครพบว่าตัวตนเช่นนั้นกำลังพ่ายแพ้ ผู้คนจะต้องตกใจกันหมดแน่ อย่างไรก็ตาม อาจจะไม่เป็นแบบนั้นหากคู่ต่อสู้เป็นบุคคลที่ควรค่า ดังนั้นเธอจึงต้องลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้แน่ใจ กึก เซราฟิน่าหยุดนักบุญหญิงเอาไว้เมื่อเห็นว่าเธอกำลังจะถอดหมวกป้องกันของมูยองออก ท่านนักบุญ ฉันจะปกป้องเมล็ดพันธุ์ของตัวเอง ท่านไปช่วยคุณฮันซุงเถอะ ใช่แล้ว ก่อนอื่นต้องรักษาเขาก่อน นักบุญหญิงถึงกับลืมเรื่องรักษาฮันซุง เป็นเพราะเธอคิดเสมอว่าเขาเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่ง ไม่เคยถูกใครทำร้าย สำหรับแพนดากอน เขาทำได้แค่ยืนจ้องมองเงียบๆ และในตอนนั้นเองฮันซุงก็ลุกขึ้นนั่ง เป็นเพราะเวทมนต์ทรงพลังของมังกรได้ไหลผ่านร่างของเขาและรักษาทุกอย่างจนเป็นปกติ พลังการฟื้นฟูของอากิสะนั้นเหนือล้ำจินตนาการอยู่แล้ว ฮันซุงจะไม่มีวันเสียชีวิตเด็ดขาด เว้นเสียแต่ว่าจะมีแผลฉกรรจ์บริเวณคอหรือไม่ก็ขั้วหัวใจถูกสะบั้น ฮันซุงพ่นเลือดเสียออกมาจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นชายที่ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ประหลาดเลย นี่ถือเป็นคำชมของฮันซุงที่มีให้กับมูยอง ว่าแต่ monster ตัวนี้มาจากที่ไหนกัน อันนี้หมายถึงมูยองนะฮะ ถ้าไม่ใช่เพราะเวทมนต์ของอากิสะ เขาคงต้องนอนรักษาตัวเป็นเดือนเลยทีเดียว ถึงจะหายจากการบาดเจ็บทั้งหมด เป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วที่ความแข็งแกร่งของเกล็ดมังกรและพลังการฟื้นฟูไม่เคยถูกกระตุ้นเช่นวันนี้ เมื่อฮันซุงก้าวไปข้างหน้า เซราฟีน่าก็เข้าไปขวางอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันจะดูแลเมล็ดพันธุ์ของฉันเอง ฉันไม่ได้พยายามที่จะเปิดโฉมหน้าของเขา ดูเหมือนว่าเธอกับชายที่ชื่อกาเอลนั่น จะซ่อนอะไรบางอย่างไว้สินะ ยังไงก็เถอะ ตอนนี้ฉันคิดว่าเขากำลังฟื้นฟูตัวเองอยู่ ฮันซุงเข้าใกล้มูยองเพื่อตรวจสอบสภาพร่างกายเท่านั้น เกิดแสงเล็กๆปรากฏทั่วร่างของมูยอง พลังเทวะและทักษะการรักษาถูกเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ อย่างไรก็ตามแสงแห่งการรักษาที่ดูว่าดูอ่อนแอยิ่งนัก อาจเป็นเพราะเขาใช้พลังการรักษาไปมากในระหว่างการต่อสู้แล้ว ฮันซุงยิ้มในใจ ทักษะการฟื้นฟูของมูยองไม่ใช่การฟื้นฟูธรรมดา แต่มันเกือบจะถึงจุดของการทำให้กลับมาสู่สภาพเดิมเลยด้วยซ้ำ เขาใช้มันประมาณ 5 ครั้ง และทุกครั้งที่เขากระตุ้นพลังเทวะ การโจมตีก็กลายเป็นรุนแรงมากขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฮันซุงก็คิดว่าพลังเทวะของมูยองกำลังลดลงเป็นแน่ แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าร่างกายของเขากำลังเติมเต็มมันเองอย่างอัตโนมัติไปทีละนิด มันไม่ใช่แค่ความบริสุทธิ์ที่สูงเท่านั้น ความสามารถในการฟื้นฟู พลังเทวะก็นับว่าพิเศษเช่นกัน แล้วเขาจะไม่ควร ถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดได้อย่างไรกัน อาจารย์ชนะแล้ว แพนดากอนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะวิ่งเข้ามา การแสดงออกที่ว่างเปล่าก่อนหน้านี้ของเขาหายไปหมดแล้ว แพนดากอนรู้สึกโล่งใจ อย่างไรก็ตามฮันซุงส่ายหัว ไม่หรอก ถ้าเขามีพลังเทวะเหลืออีกนิดหน่อย ฉันคงแพ้ไปแล้ว จากนั้นเขาก็เอามือจับหน้าผากและถอนหายใจ ถ้าหากเขาชนะ เหมือนว่าตัวเขาจะได้รับของเดิมพันใช่หรือไม่ มันรู้สึกอึดอัดแปลกๆ ที่จะคิดว่าตนเองชนะอย่างหมดจด เพราะทั้งหมดราวกับว่ามูยองยังไม่ได้เปิดเผยความสามารถแท้จริงออกมา แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องจริงสำหรับฮันซุงด้วย เพราะเขาไม่ได้อยู่กับอากิสะและยังไม่ได้ใช้พลัง ของไพ่ลับในมือ เขายังมีเทคนิคบางอย่าง เช่นปราณดาบ หรือคลื่นพายุดาบที่ยังต้องเก็บไว้ มันเป็นแค่การประลองศิลปะดาบเขาจึงไม่ได้ใช้มันไป เขาใช้เพียงแค่ทักษะพื้นฐานที่เน้นวิถีดาบเท่านั้น อย่างไรก็ตามฮันซุงเป็นดราก้อนลอร์ดด้วยชื่อเสียงของดราก้อนลอร์ดเขามักจะอยู่เหนือศัตรูเสมอมา แต่พวกเขาต่างหมดสิ้นเรี่ยวแรงด้วยกันทั้งคู่ก่อนจะล้มลง แม้ว่าแต่ละคนจะปกปิดพลังเอาไว้ก็ตาม แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่สามารถเอามาอ้างได้ ฮันซุงหลับตาลง นั่นเป็นเหตุผลให้เขาคิดว่าตัวเองไม่ควรได้รับของเดิมพันสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ นอกจากนี้ในระหว่างการต่อสู้ ฮันซุงยังพลาดท่าให้มูยองอยู่หลายครั้ง ในที่สุดฮันซุงก็ตัดสินใจพูดออกมาอย่างชัดเจน ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายแพ้ มูยองลืมตาขึ้น เขาขมวดคิ้วเนื่องจากแสงแยงตาที่สาดส่องผ่านหน้าต่าง น่าตกใจจริงๆ ขณะที่เขายกร่างกายส่วนบนขึ้น ก็นึกถึงความทรงจำครั้งสุดท้าย เขาจำได้ว่าทั้งตัวเองและฮันซุงต่างสู้กันจนได้รับบาดเจ็บและล้มลงทั้งคู่ ดูเหมือนว่าเขาสิ้นสติไปหลังจากนั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อนึกถึงการต่อสู้กับดราก้อนลอร์ดก็ต้องรู้สึกแปลกๆ ดราก้อนลอร์ดยังไม่ได้สู้อย่างเต็มกำลังรบ เท่าที่มูยองจำได้นั่นไม่ใช่ความแข็งแกร่งทั้งหมดของดราก้อนลอร์ดฮันซุง เขาเป็นคนที่สามารถควบคุมปราณดาบได้ ปราณดาบที่สามารถแผ่ออกมาปกคลุมกายทำให้เกิดพลังอันทรงประสิทธิภาพ และยังมีคลื่นพายุดาบที่สามารถส่งดาบกว่า 100 เล่มออกไปโจมตีศัตรูพร้อมกันได้อย่างอิสระ อย่างไรก็ตามมูยองเองก็ไม่ได้แสดงพลังที่แท้จริงของเขา พลังที่เกี่ยวข้องกับความมืดยังไม่ถูกนำมาใช้ นอกจากนั้นเขาใช้การเร่งความเร็วแค่ 8 เท่าเท่านั้น มากที่สุดมูยองสามารถทำได้ถึง 16 เท่า แต่เขาใช้เพียงแค่ครึ่งเดียว แน่นอนว่าถึงจะใช้พลังทั้งหมด อัตราการชนะของมูยองก็มีไม่ถึง 30% อยู่ดี หากอากิสะปรากฏตัวและฮันซุงใช้คลื่นพายุดาบ ในขณะที่มูยองเรียกใช้เหล่า undead อัตราการชนะของเขาก็ยังคงน้อยกว่า 30% ดังนั้นการที่ผลออกมา คือเสมอจึงเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ อากิสะเป็นมังกรที่สูงชั้นกว่าบาซ่าอย่างไม่สามารถเทียบได้ บาซ่าที่เขาเคยล่ากับพวกคนแคระเป็นมังกรที่อายุน้อยกว่ามาก ในทางกลับกันอากิสะเป็นหนึ่งในตัวตนที่มีอำนาจมากที่สุดในเหล่ามังกรตัวเต็มวัย เธอสูงกว่าที่จะเอามาเปรียบเทียบกับอาบาซ่า มูยองยิ้มจางๆ อย่างไรก็ตามมันเป็นสงครามที่ถูกต้อง และไม่ใช่การลอบสังหาร เขาคงรู้สึกผิดหวังมากหากตัวเองได้รับชัยชนะ มูยองยอมรับอย่างเต็มใจ ไม่ว่ายังไงคนที่แพ้ก็คือเขา ฮันซุงมีความแข็งแกร่งและสูงใหญ่เช่นเดียวกับกำแพงหนา เขาคู่ควรแล้วที่จะได้เรียกว่าวีรบุรุษ แม้ว่ามูยองจะถูกล้างสมอง แต่เขาก็ยังจำได้ดีเกี่ยวกับการจับตามองฮันซุงตลอด 3 ปีในอดีต มูยองเป็นคนเดียวในโลกที่รู้ถึงการต่อสู้ และความยากลำบากที่ฮันซุงต้องทนทุกข์ วัตถุดิบชั้นดีของการเป็นฮีโร่คือต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมาย มูยองไม่ใช่คนที่พิเศษไม่ว่าจะเป็น 40 ปีก่อนหรือหลัง อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะก้าวผ่าน เนื่องจากอัตราการเติบโตของมูยองเกินกว่าจินตนาการคนอื่นอยู่มาก ไม่เพียงแต่ฮันซุงเท่านั้น แต่วันที่เขาจะสามารถจัดการกับอากิสะลงพร้อมกันได้ ก็ต้องมาถึงอย่างแน่นอน คุณตื่นแล้ว หลังจากนั้นไม่นานประตูก็เปิดออกและเซราฟิน่าก็เข้ามา มีชามใส่น้ำและผ้าขนหนูอยู่ในมือของเธอ เธอนั่งลงข้างๆอย่างเป็นธรรมชาติ จากนั้นก็หยิบผ้าเช็ดตัวลงไปในน้ำและบิดออก เธอกำลังทำอะไร เหงื่อของคุณออกมาเยอะมาก ฉันจะเช็ดมันให้ เซราฟิน่าเช็ดร่างกายส่วนบนของมูยองอย่างระมัดระวัง เช็ด เช็ด ขณะที่ถูกเช็ดตัวลมหายใจก็หยุดไปชั่วขณะ เขาไม่คุ้นเคยให้ใครมาทำความสะอาดตัวให้ จากนั้นมูยองก็ถาม ผลการทดสอบอัศวินคนแรกเป็นยังไงบ้าง คุณผ่านแล้ว นักบุญหญิงจะส่งเอกสารยืนยันอย่างเป็นทางการมาหาคุณภายหลัง ตอนที่เราไปถึงเนินเขามรณะทุกอย่างคงจะเสร็จสมบูรณ์พอดี ตามนั้น ขอโทษนะ แต่ช่วยยื่นแขนของคุณ มูยองยื่นแขนขวาออกมา ความรู้สึกของผ้าขนหนูที่สัมผัสกับร่างกาย ก็ไม่ได้รู้สึกเลวร้ายอะไร ฮันซุง เขาเป็นยังไงบ้าง เขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและฝึกดาบอยู่ในตำหนักเมื่อวานนี้ หัวใจของมูยองวิ่งเต้นออกมา ถ้าฮันซุงยังฝึกดาบอยู่ในตำหนักเมื่อวาน นั่นหมายความว่าเขากำลังหวนคิดถึงการต่อสู้กับมูยองอีกครั้ง เขาต้องได้รับอะไรจากมูยองไปบ้าง ตามที่คาดไว้ มูยองก็ได้รับการรู้แจ้งจากดาบของฮันซุงเหมือนกัน จะมัวแต่มานอนอย่างนี้ไม่ได้แล้วสิ คุณไหวเหรอ ร่างกายของคุณยัง ร่างกายของผมฟื้นตัวเต็มที่แล้วพรเทวะได้ประจักษ์แจ้งโดยอัตโนมัติต้องขอบคุณทักษะนั้นร่างกายของเขาจึงปราศจากอาการบาดเจ็บใดๆเกราะและหมวกชุดใหม่แขวนอยู่บนผนังของห้องขณะที่มูยองหันศีรษะไปดูพวกมันเซราฟิน่าก็กล่าวอย่ากังวลไม่มีใครเห็นใบหน้าของคุณเธอนอนเฝ้าที่นี่ทั้งคืนขณะที่เขานอนหลับเธอพยายามป้องกันสำหรับใครก็ตามที่พยายามสืบหาตัวตนของมูยองมูยองพยักหน้าและลุกขึ้นจากเตียงมีเวลาอีกมากจนกว่าฉันจะหาหอกสังหารเทพเจอการใช้เวลาอย่างมีประโยชน์ผุดขึ้นในหัวของเขา มาสู้กันอีกครั้งเถอะมูยองเดินหาทั่วทั้งตำหนักก่อนจะพูดขึ้นเมื่อเจอกับฮันซุงฮันซุงที่กำลังฝึกวิชาดาบอยู่ต้องขมวดคิ้วไหนใครกันที่บอกว่านายไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ งั้นก็หมายความว่านายจะพูดเฉพาะเวลาที่ต้องการสินะ มูยองควานหาบางอย่างที่บริเวณ อกเสื้อ จากนั้นเขาก็ดึงยาแห่งปราดออกมา รับมันไป นายคิดว่าตัวเองแพ้การต่อสู้เมื่อวานนี่เหรอ ใช่ ไม่ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายแพ้ดังนั้นนายไม่จำเป็นต้องมอบยานั่นหรอกด้วยการส่ายศีรษะของเขาฮันซุงก็หยิบชิ้นส่วนของดาบออกมาอย่างไรก็ตามมูยองไม่ได้รับมันเอาไว้รางวัลควรได้รับเฉพาะผู้ชนะเท่านั้นและมูยองได้พ่ายแพ้การต่อสู้สำหรับเมื่อวานนี้ไปอย่างสิ้นเชิงผมแพ้ ไม่ไม่ไม่ มันเป็นฉันเองที่แพ้ ทั้งสองคนดื้อรั้นโดยไม่มีใครยอมใครมันเป็นการยอมรับในความพ่ายแพ้ของตัวเองโดยที่ไม่มีใครยอมลดลาวาศอก แต่ ผมเป็นคนล้มก่อนนะ เราล้มพร้อมกันต่างหากเล่า แต่ยังไงคนที่ฟื้นตัวได้ก่อนก็เป็นคุณ ไม่ได้เป็นเพราะฉัน นั่นเป็นพลังเวทของอากิสะ เฮ้ยแต่คุณยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เลย นายเริ่มดูมีน้ำหูนะ แต่นายก็ยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ผมเป็นฝ่ายแพ้ นี่คำพูดของฉันไม่ได้เข้าหูนายเลยหรือไง ฮันซุงจิปากพร้อมกับส่ายหัวอย่างไรก็ตามริมฝีปากของเขาก็เผยรอยยิ้มขึ้นมาเล็กน้อย ฉันไม่มีทางเลือกสินะ ก็ดีงั้นมาสู้กันอีกรอบ ฮันซุงคิดถึงการต่อสู้เมื่อวานนี้มากการต่อสู้ของมูยองเป็นแบบที่ฮันซุงไม่เคยประสบมาก่อนมันทั้งแข็งกร้าวและดุดัน ฉันจะไม่ใช้ทักษะใดๆ คุณหมายถึงการต่อสู้อย่างใสสะอาดอย่างนั้นเหรอ มูยองพยักหน้านี่สิถึงจะสนุก ฮันซุงเรียกดาบออกมาคราวนี้ไม่ใช่ดาบคู่เหมือนเมื่อวาน10ดาบปรากฏขึ้นและหลอมรวมเข้าด้วยกัน เมื่อ100ดาบถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันพลังที่แท้จริงจะปรากฏขึ้นนั่นคือความหมายที่แท้จริงของปรมาจารย์100ดาบตอนนี้เขาใช้ดาบทั้งหมดเพียงแค่10เล่มความจริงที่เขาเปิดเผยทักษะนี้เป็นเพราะมูยองถูกยอมรับแล้วว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงนี่เป็นทัศนคติที่แตกต่างจากเมื่อวาน ฉันสร้างดาบขึ้นมาเองได้ใช่ไหม มูยองยอมรับและดึงความโกรธเกรี้ยวออกมาสุวุม ความโกรธเกรี้ยวร่ำร้องเป็นการตอบรับ10 วันผ่านไปภายในตำหนักมูยองต่อสู้และลับคมดาบกับฮันซุงทุกวันและในทุกๆวันเขาก็ได้รับการเติบโตในแบบที่แตกต่างออกไปการเติบโตอันบริสุทธิ์ที่ไม่ได้พึ่งพาของวิเศษฮันซุงประหลาดใจมากกับการปรากฏตัวของมูยองซึ่งเปลี่ยนไปในทุกวัน อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พยายามที่จะดูใบหน้าของมูยองเขาไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยกลับเป็นมูยองซะเองที่สงสัยว่าเขาไม่อยากรู้บ้างเหรอหลังจากผ่านไป10 วันมูยองก็ถาม คุณไม่อยากรู้เหรอว่าผมคือใคร ฉันไม่ค่อยคิดมากเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นหรอก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นกันแววตาของมูยองปรากฏเป็นคำถามฮันซุงหัวเราะเบาๆฉันได้พบเจอกับผู้คนมากมายหลายประเภทในชีวิตบางครั้งฉันก็อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาหากคิดว่าสักวันต้องจากกันไป แต่มันก็ไม่มีความทรงจำอะไรเลยหากวันข้างหน้าพวกเราจะต้องพบเจอกันอีกเรื่อยๆ เป็นเพราะว่ายังไงฉันก็ต้องรู้จักพวกเขาอยู่ดี คุณเป็นคนประเภทไหนกันเป็นครั้งแรกที่มูยองเข้าใจคำพูดของฮันซุง ฮันซุงกำลังคิดว่ามูยองเป็นคนที่เขาจะต้องพบเจออีกอย่างแน่นอนหากพวกเขาเดินไปตามเส้นทางเดียวกันพวกเขาก็จะพบกันอีกเรื่อยๆแน่นอนว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อเขาได้รู้จักธรรมชาติของมูยองแล้วดังนั้นมันจึงไม่จำเป็นต้องฝืนความอยากรู้อยากเห็นที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ฮันซุงดูพระอาทิตย์จนลับขอบฟ้าอยู่ด้านนอกตำหนัก พึบ พึบ อาคิสะบินร่อนลงมาจากท้องฟ้าฮันซุงค่อยๆปีนขึ้นไปบนหลังของเธอฉันต้องไปแล้วฉันต้องไปที่ห้องแห่งปราชญ์และหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่จักรพรรดิมังกรเคยถาม มันคือสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่เหรอ มูยองรับชิ้นส่วนของดาบจากฮันซุงมาในขณะที่ส่งมอบยาแห่งปราชญ์ให้กับฮันซุงด้วยเช่นกันชิ้นส่วนของดาบได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการแลกเปลี่ยนแต่มันไม่ใช่ไอเทมจำเป็นสำหรับการไขปัญหาที่จักรพรรดิมังกรอยากรู้น่ะเหรอ ความจริงใจที่ฮันซุงมอบให้ทำให้เขารู้สึกลำบากใจ ฉันสร้างของเลียนแบบเอาไว้แล้วฮันซุงวาดมืออย่างไร้ความกังวลจากนั้นรูปร่างชิ้นส่วนของดาบก็ถูกสร้างขึ้นในมือของเขาในวิธีการที่คล้ายกับการสร้างร้อยดาบเขาสามารถสร้างของเลียนแบบ จากชิ้นส่วนดาบได้ถึงจะไม่ใช่ 100% แต่เขาก็สามารถเลียนแบบ ได้ถูกต้องถึง 80-90% มันยังไม่สมบูรณ์แบบแต่คงไม่มีปัญหาอะไรในการค้นหาข้อมูลหรอกนอกจากเรื่องนี้ ฮันซุงหันศีรษะไปมองอีกด้านผู้คนที่ถูกนำโดยแพนดากอนกำลังวิ่งมาจากที่ไกลๆ ลูกศิษย์ของฉัน แค่หมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป อย่าฆ่าเขาซะละ กรู อากิสะร้องออกมาสั้นๆพึบ เมื่อเธอกระพือปีกสายลมข้างๆก็กระโชกแรงจนรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของอากาศรอบๆและเมื่อแพนดากอนมาถึงดราก้อนลอร์ดฮันซุงก็หายลับไปกับสายลมแล้วแน่นอนเขาไม่ได้จากไปเฉยๆ ครั้งหน้า หวังว่าเราจะได้สู้กันอย่างสุดฝีมือนะ เขาพูดก่อนจากไปการต่อสู้อย่างสุดฝีมือถึงเขาไม่พูดมูยองก็คิดแบบนั้นอยู่แล้วชนะหรือแพ้ครั้งหน้าเขาจะเผชิญมันอย่างเต็มที่วันที่ฮันซุงเองก็ต้องทุ่มเทอย่างสุดตัวและแสดงทุกอย่างออกมาสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนมูยองกอดกำปั้นเอาไว้แน่นแล้วก็จบไปแล้วนะครับ EP 167